เนี่ยต้นเดียวนี่
ต้นเดียว
ต้นแล้วมึงสองต้น
มันเป็นหยังมันคืองามแท้โอ้ยทายหมูนี่อีกเนี่ยมันคือจังจุ่มกันงามแท้นี่ นะ
งามไปเบิดเลย
พันธุ์เชอรี่ติ แนวงามเนาะ แต่ว่าใบมันก็บ่คืออันนั้นเนาะโอ้นี่มันมักเป็นพวงระยางสิเนาะ เอ๊ะ พวงระยานี่
งามบ่
งามเนาะงามอยู่ คันแม่นมันสุกแดงแบบเฮาบ่ทันได้เก็บมันคือสิคักเนาะอารามเนาะ
โอ้ยมันแดงคักคัก
เพราะว่ามันทยอยเก็บมันก็ห่างไปแน่มันบ่
แม่น อันนั้นมันได้เอาหน่อยเออธรรมดาเขาจะเอาไปได้พี่เด้
อืมเป็นหยังคือได้เอาหน่อย
ธรรมดา 1 2 3เพราะว่าเบี้ยมันน้อย
เออ
เอาเบี้ยมาให้เขาปลูกน้อยธรรมดาเขาจะปลูกแต่เบี้ยมันจะปลูกไปวัดน้ำมันเนี่ย
อืม
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มันจะได้11 12ซ้อ ธรรมดามันอยู่พี่ปูพยางอยู่ขึ้นฮอดพี่เลย
อืม อืม
งาม ไม่ต้องห่วงเรื่องงามอ่ะ
โอ้วิทยาลัยเพิ่นก็มาถ่ายแม่นบ่
งานนี้จะได้เกษตร
พุ่นน่ะเฮ็ดแปลงก็สวยเด้ล่ะ
นี่
เขามาถ่ายหมดซุสวนหรือเฮาเขามาหาแต่หาเฮา
มาเป็นบางเบอร์เด้
โอ้
มาแต่พอเท่านี้เดี๋ยวผมเล่นเขาถึงบ่ค่อยไป
เออ
นี่สองแหนงนี่มาเบิ่งสองแหนง
แต่ว่าอันเชอรี่เนี่ยมันงามคักเนาะ
อันนี้มันต้นเดียวมันบ่
โอ้มันต้น
อันนี้เขาทดลองนี่สองแหนงนี่
เออ
นี่สองแหนง
ว่ามันสิโอเคบ่ติ
มันสิโอเคบ่นี่
มันก็หมากงามอยู่เด้ล่ะก็คือหมู่อยู่เด้ล่ะ
สองแหนงอีเมียกู นี่ ย่างของย่างไปฟังนี่แม่นเบิด
อืมสองแหนงเนี่ยติ
นี่สองแหนงนี่
นี่คือเขาทดลองติ
แม่น
เขาทดลองให้เป็นสองแหนง
สองแหนง
ว่ามันสิโอเคบ่โอ้สะท้อนแสงตัวละเธอ
ย่างไป
โอ้งาม มันต้องไปทางพี่มันสะท้อนแสงแท้
งาม
มันถึกแสงแดดแวบ
เจ้าของกระจับไปเจ้าของนั่นน่ะรวดอ่ะ
ๆโอ้มันถึกแสงแวบๆทั้ง
เสียงไปทั้งที่ก็ได้แล้วแต่ มันงามมันงามโพดงามน่ะอันนี้สองแหนงเนี่ยเขาไว้ทดลองนี่
อืม
ทดลองโดยเฉพาะเนี่ยสองแหนงนี่
อืม
คุณเห็นบ่
สวย
พุ่นพุ่นแล้วแต่เขาสิเฮ็ดได้เอาง่ายๆลูกความสามารถเขาฮอดไสฮอดนั้น
อืม
เขาอ่านได้20 โลนี่ปีกายได้23 โล
โอ้
นี่เท่านี้เนี่ย
เฮ็ดแต่พันธุ์เดียวนี่แมันบ่
เขาเฮ็ดแต่ท่านเดียวนี่
อืม
เฉพาะเบอร์บักเทอรี่ทุกเบอร์เบอร์ได้กระทั่ง
อืม
ถ้ามันโอเคเขาก็เฮ็ด
อืม
มันบ่โอเคเขาก็บ่เฮ็ดเพราะว่า บักเรียนมันได้น้อย
อืม
17 18 โลโลเท่าไหร่เนี่ย
อัน
7,000
อันนี้มัน
อันนี้13,000
13,000พุ่นเนาะมันก็เป็นแต่เฮ็ดเนาะ
13,000คือเขาอยู่ได้เนี่ย
เออ
ถ้าเขาได้20 โลเขาถึงอยู่ได้
อืม
มันก็สองขึ้น
สวยงามเลย
ราคานี่มันก็ประมาณ200,000
อืม
170,000 180,000
อืม
ว่าง่าย
งาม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 เฮ็ดก็งามเออ
ๆสองแหนงมันเนี่ย
มีแต่สองแหนงแปลงนี่สองแหนงเลยมันบ่
สองแหนงเลยเฉพาะ
เฉพาะ มันก็หมากโอเคก็คือของเขาอยู่ได้ได้หลายกว่าพร้อมเด้นี่
โอ้ยมันอยู่กับผู้เฮ็ด
มันได้หลายกว่า ผสมจังไหนมาผสมได้ดีแท้
เฮ็ดบ่เป็นสิเด็ดเอาเบิดเนี่ยนะมันเนี่ย
เออ
เฮ็ดบ่เป็นสิได้เด็ดเอาเบิดเนี่ย
จ้างคนหลาย
จ้างสี่คน
คนงาน
จ้างสี่คน
ต้องมืออาชีพ
คนงาน 40,000 ค่าแรง
พู้นน่ะ ค่าแรง 40,000
แม่น
ผ่านมาทางนี้ก่อนเด้อ
ไป
โอ้ มาสวยแท้ มาสวยแท้
งามเขาโลด ถอดแปลงได้งามเขาเลย
มาทางนี้เขาบ่สะท้อนแสง มันงาม
เบิดเลยงามน่ะ
มันงาม มันงาม สุดยอดเลย สุดยอดการเกษตรเลยเนี่ย ผู้เฮ็ดเป็นก็ค่อย ผู้เข้าใจเฮ็ดเป็นก็จั่งค่อยได้เด้อ
คันเฮ็ดบ่เป็นเฮาก็เด็ดเบิดนั่นแหล้ว เป็นกลาง
นี่แหม จั่งใดมาผสมได้ดีเอาแท้ว่านี่แหม หนึ่ง
โอเคบ่
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า 10 20 กว่าพุ้นตัวเนี่ย
เนี่ย เอา
20 30
เนี่ย เนี่ย
เออ มัน
ขึ้นค่ากำ
เออ งาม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  เย้ สวย
มันแดงๆ เด้อ สองสามมื้อเขามาถ่ายมันเนี่ย โอ้ย เออ เขามาถ่ายอีกเด้อ แดงๆ สองสาม
อันแล้ว แล้ว สองมื้อมันบ่